สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนะคะรีวิวของเล่นนะคะ วันนี้เราจะมานะคะเอ่อรีวิวโมเดลสัตว์ป่าแล้วก็โมเดลไดโนเสาร์นะคะน้องๆว่ามีอะไรกันบ้างนะคะน้องๆนี่ค่ะไดโนเสาร์โมเดลใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็มีไดโนเอ่อเป็นสัตว์ป่าโมเดลนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นม้าลายไดโนเสาร์คอยาวค่ะ ช้างค่ะ elephant นี่ไดโนเสาร์ Triceratops นะคะ นี่สีแดงเลย สวยงามมากๆเลยค่ะน้องๆ เรามาดูตัวไหนดีอีกดี นี่ค่ะ ไดโนเสาร์โมเดลตัวเล็กค่ะ แล้วก็ไดโนเสาร์โมเดลตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็สายพันธุ์ก็ต่างกันนะคะ น้องๆ มาดูตัวอะไรดีอีก ตัวนี้ค่ะ นี่โมเดล เดี๋ยวมาดูโมเดลอันนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้โมเดลสัตว์ป่าค่ะ ตัวเล็กนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ โมเดลไดโนเสาร์ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางนะคะ น้องๆ นี่สายพันธุ์แตกต่างกันไปเลย นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะคะ ที่เดินได้ใส่ถ่านมีเสียง นี่ขยับเองได้ค่ะ นี่ค่ะน้องๆนำเสนอเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ไดโนเสาร์โมเดลขนาดกลางนะคะ นี่เป็นโมเดลแบบก็ขนาดเล็กนะคะ ตัวขนาดนี้นะคะ น้องๆนี่ก็เป็นไดโนเสาร์กินพืช ใช้ถ่านเดินได้มีเสียง แต่ละตัวนะคะก็แตกต่างกันไปนะคะ น้องๆก็สวยงามมากๆเลยค่ะ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ ดูก่อนดีกว่านี่ค่ะ โอ้ตัวนี้ไม่ใส่ถ่านไม่ได้นะคะน้องๆนี่อ่าหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ นี่ของเล่นเรามากมายเลยค่ะ ไปก่อนค่ะน้องๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ